โอเค สวัสดีกันด้วยนะ กลับมาเจอกับ เอส ที Angel กันอีกแล้ว เย้ โอเค เกมนี้ก็เป็นเกมที่เพิ่งแคปไปเมื่อวานนั่นเอง แล้วก็ลงคลิปไปแล้ว ก็เกมชื่อว่า Hunt Haunt the House ใช่ไหม โอเค เรามาเริ่มกันดีกว่า ไปเลย นี่ วันนี้เราก็จะมาเล่น เราจะมาเล่น Terrortown กัน อืม แต่ก็เล่นไปแล้วแหละนิดนึง มากด New Game ดีกว่า เล่นใหม่เลย เรามาเล่นให้ทุกคนดู ข้ามสคริปต์ไป
We begin our tale in this sound darkness, a rest through the dusty glass.
นี่ก็จะเป็นวิธีเล่น เนาะ ก็ว่า ให้ทำอะไรบ้าง
But our ghost is not helpless. He can possess objects and people once an object, once and people and new actions.
ลองให้เสียงระฆังดู โอ เค
Once you've had once tonight's goal is scare and win. You can keep the night will soon be over.
โอเค
Let the haunting begin.
โหลดนานนิดนึง โอเค มาแล้ว วิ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 ผมชื่อ Terrortown ครับ อ่า พากเสียงไปด้วย จะได้สนุก มา หนูยังกลัวเลยนะครับยังกลัวฟังยังบินตามเลย บินตามเลยหนีป่ะ มา เริ่มกัน เราจะไปเมืองฝั่งนี้ก่อน โอเค มาที่โรงละคร ไป โรงละครนี้ก็จะมีอยู่ยี่สิบคน ใช่ ฝั่งนึงมี มี มีสอง เดี๋ยวจะลงไปดีกว่า นี่ไม่เอา ฉันไม่ลงไปข้างล่างแล้ว ไปเลย ไปเลย ไปแล้ว ไม่ แม่ช่วยหนูด้วย นี่นี่นี่ ปึ๊บปึ๊บ มันสั่นได้ไงเนี่ยมันจะหักหรือเปล่านะฉันว่าฉันไปดีกว่ามันจะตกหัวใส่ฉันแตกแน่เลย นี่เลย นี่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  อะไรเนี่ยมัวมาทาดอเหรอ เปล่าผมว่ามันเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะแม่ รูปภาพมันขยับได้ยังไงนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคุณผมว่าผมไปดีกว่า โอ้ยไม่สนใจเลยพอไปสองแม่ลูกหนีเดียว นี่นี่โยกโยก เอาอันนี้ดีกว่า นี่บัลเล่ฉันเต้นได้นะคะคุณ บัลเล่เต้นได้เต้นได้เต้นดีเต้นเต้นเต้นตึงตึง นี่ไปไป ทางนี้จะทางนี้ทางนี้เร็วมาทางนี้ เอ่ออันนี้อะไร เสื้อโอ้มีค่ะ นี่นี่มีมีช้างไง นี่มันขายได้ไงน่ะ ผมว่าผมไปดีกว่านะฉันเริ่มกลัวแล้วลูกไปกันเถอะครับพ่อ สองฝาแฝดเหรอ นี่ ไม่เอาอ่ะไม่ลงไปแล้วขึ้นไปดิ โอ้ย มา เอ้ย ไปขึ้นข้างบนกันเถอะเธอ เป็นแฟนกันหรือไงเนี่ย เออตายแล้ว ก็จะเป็นวิญญาณเหมือนเรานั่นเองก็เป็นญาติหรือเปล่า หนังสือเวทมนต์ดีกว่า อะไรเนี่ย ไปดีกว่าไม่เอาไม่ไปทางนั้นจะโดนหัวนั้นหรอกเอา นี่ตึงตึงตึงกระโดดไปมา ดึงดึง อุ้ยอุ้ย โอ้แก้ว อะไรเนี่ย ไอ้ ช่วยด้วยแมวผีหลอก <coughs> เจ็บคอ เหลือสิบสามคน นี่นี่ จะเป่าไฟไฟไปเลย นี้ดีกว่านี้ดีกว่า อุ้ยเลือดกระฉูดเลยเมื่อกี้ อะไรนี่อะไร มันมันขาดได้ไงอ่ะ ลูกเราไปกันเถอะ นี่เนี่ยมันลูกฉันนะไม่ใช่ลูกเธอ <laughs> อะไรวะ อ่า ขาอะไรเนี่ยที่สวยเอ้ย อ๋อ ไม่สวย น่าน่าน่า อะไรน่ะกินได้ไง ไปดีกว่า ฝนตกอีกแล้วว่ะ มาต่อต่ออย่าไปสนใจกับฝนฟ้าอากาศ ฝนฟ้า มันฟาดได้ยังไง ไปดีกว่า ไปเลยออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลย นี่เหลือแปดคนละ โอเคเพื่อเด็กคนนี้ต้องโดนอะไรอะ หมุนติ้วติ้ว เอ่อโอเค เด็กคนนี้เด็กคนนี้ ไม่เอาฉันไม่เอากับผีผีบ้าบ้าแบบนี้ท่านนี้ อย่างนี้ฉันไม่เอาฉันชอบผีโรคจิตไม่ใช่ ผี ผีโรคจิต นี่มากระเต้นไหมมากระเต้นมาเต้นหน่อยไหมนี่หมุนหมุน โอเค พามันพามัน โอ้เป็นดูดเป็นดูดไป เฮ้ยฉันไม่ดื่มไวน์ฉันไม่ชอบดื่มไวน์ฉันเมาแล้วฉันฉันเมาแล้วค่ะ มาต้องหลอกให้มัน มีทั้งหลอกหลอกหลอกหลอนหลอนหลอน ไปซะ กลับบ้านไป กลับบ้านไป เอากลับบ้านไปสิ โอเคเหลือสี่คนนี่เจ้าเด็กนี่ไม่ไปเหรอ โอ้ยปวดหลังไปยืดเส้นยืดสายแป๊บหนึ่ง อ่ะโอเคมาต่อกัน นายจะไปไหน ไม่ <coughs> พ่อไปไหนแล้ว คุณแม่คุณแม่ คุณแม่คะกลับบ้านไปเลยค่ะคุณแม่ กลับบ้านไป <coughs> ไม่เอาโอ้เสียงผู้ชายกรี๊ดเหมือนผู้หญิงเลย อะไรไม่เอาไป กลับไปซะเจ้าพวกมนุษย์ อืม นี่มันบ้านของฉัน กลับยัง กลับไปยัง กลับไป โอ้เสียงดนเสียงดนตรีเรียกมนุษย์กลับมาแล้ว กลับไปซะ ยังไม่กลับไปอีก ทำไมคนนึงมันกลับยากจังอะ นี่หลอกหลอนตามไปเลยนี่แน่ ทับหัวมันเลยทับหัวมัน นี่แน่ <laughs> มันไม่กลับอ่ะ มันไม่กลับวะ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ ไปซะ ไป รีบกลับไปเดี๋ยวนี้ โอ้ยมันไม่กลับอ่ะ มันไม่กลับวะนี่แน่ ปัก ยังยังอีก กลับไปสิโบย ฉันจะอยู่ในหมวกนี่แหละ จนกว่ามันจะกลับไป กระโดดหน้าต่างไปก็ได้ไป เริ่มจะจะหงุดหงิดแล้วเนี่ย จะอยู่ในหุ่นนี่ กลับไปยัง มันไม่กลับอ่ะ เป็นอะไรเนี่ย ไอ้ตุ๊ด <laughs> กลับไป มันกลับยัง อย่าบอกนะว่ามันยังโอเคกลับแล้ว โอเค กลับไปในเมืองเราดีกว่า โอเค โอเปร่าเหรอ โอเปร่านี่อะไร โอเค สำหรับวันนี้ เอส ที Angel ก็ต้องขอลากันไปก่อน และมาพบกันใหม่กับคลิปหน้า สำหรับคลิปหน้าจะเป็น ที่ไหนหรือเกมอะไรเรา อย่าลืมติดตามชมกันนะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย บ๊ายบาย เย้